สวัสดีครับ สำหรับตัว Z Smooth Laser นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมใหม่นะครับของทางนิติพลคลินิกเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยเราใช้เลเซอร์นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับเข้ามานะครับ ซึ่งเลเซอร์ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นลำแสงธรรมชาตินะครับ เวลาส่องผ่านกระทบจุดที่มีสีด่างดำเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เกิดการกระจายสีขึ้นนะครับทำให้เกิดความกระจ่างใสนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับยังจะช่วยทำให้ รูขุมขนกระชับนะครับ แล้วก็ ยังมีการกระตุ้นคอลลาเจนได้อีกด้วยครับ
La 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 la. Do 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 do.
ครับสำหรับวิธีการนะครับที่เข้ามารับบริการนะครับกับทางคลินิกเรานะครับ ก็ง่ายๆเลยครับก็คือ เข้ามาถึงเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับก็จะทำการทำความสะอาดใบหน้านะครับแล้วก็ เริ่มนะครับในการ รักษาโดยการใช้เลเซอร์เลยครับในการเข้าโปรแกรมเลยนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับก็หลังจากที่ ได้ผ่านการยิงเลเซอร์แล้วนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงแสงแดดนะครับทางเราเนี่ยก็จะมี ครีมกันแดดนะครับที่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ยนะครับ ในการที่จะช่วยป้องกันแสงแดดนะครับหลังจากทำเลเซอร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำโปรแกรมตัวนี้เนี่ยง่ายมากครับแล้วก็สะดวกมากครับไม่มีปัญหาใดๆครับ
Shining through. And every time that we, mm-hmm, I'm more in love with you. No one else can make me feel the colors that you bring. Stay with me while we grow old, and we will live each day in springtime. 'Cause loving you has made my life so beautiful. And every day
สำหรับความรู้สึกนะครับใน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 ขณะที่ ผู้มารับบริการนะครับหรือคนไข้เนี่ยมาทำบริรับบริการทำเลเซอร์ตัวนี้นะครับ เวลาทำเนี่ยนะครับจะรู้สึกเหมือนหนังสติ๊กดีดเบาๆนะครับที่บริเวณผิวหน้าเท่านั้นเองนะครับไม่มีความเจ็บปวดใดๆนะครับแล้วก็หลังการรักษาเนี่ยนะครับหลังการได้รับเลเซอร์แล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะมีเป็นลักษณะของ รอยแดงนิดๆนะครับเบาๆแค่บริเวณที่ยิงเท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยนะครับรอยแดงเหล่านั้นก็จะจางหายไปนะครับจะหลงเหลือไว้แต่ความกระจ่างใสครับ
Loving you is easy 'cause you're beautiful. Making love with you is all I wanna do.